ผมมาแนะนำขออนุญาตแนะนำนะครับ น้อง VJ 1 คนนะครับ ที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในแอป Bigo Live นะครับ ด้วยการเป็น VJ นะครับ นั่นคือน้องกิ่งแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ search หาชื่อน้องให้ดูนะฮะนี่นะครับ เป็นน้องในสังกัดผมเองนะครับ น้องกิ่งแก้วตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเกือบ 10,000 นะครับ แล้วก็ถั่วนะครับ ถั่วที่ได้จาก user ทั้งหลายเนี่ย 74,000 นะครับกำลังจะถึง 100,000 แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ น้องเนี่ยได้รับเงินยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนี่คือขออนุญาตนะครับ เปิดให้ดูแล้วกันนี่นะครับ รายได้น้องนะครับ เดือนนี้นะครับ 10,700 กว่าบาทนะครับ อันนี้ที่น้องเบิกทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อันนี้ของขวัญที่ได้รับเดี๋ยวผมพยายามเปิดรายได้ที่น้องส่งให้ตลอดนี่นะครับ เดือนแรกของน้องก็ 9,000 กว่าบาท น้องเพิ่งมาประมาณสัก 2 เดือนได้นะครับ ได้เบิกไป 2 รอบครับ 10,000 กับ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมเนี่ยให้รางวัลตอบแทนน้องนะครับ ตอนที่น้องลงกิจกรรมแล้วก็น้องเป็นคนขยันเดี๋ยวเราไปดูเลย ซึ่งน้องเขาตัดไว้ครับน้องก็ได้ที่1เฟชชี่ไปนะครับ ผมก็เปไปให้ 4,000 ถั่วนะครับผม เพราะว่าถือว่าน้องทำตั้งใจนะครับ มีความขยันตั้งใจพัฒนาการไลฟ์สำหรับน้องคนไหนที่สนใจอยากเป็น VJ นะครับ เข้าสังกัดพี่บูมได้นะครับ อยู่กันแบบครอบครัวนะครับ เน้นแนะนำเทคนิคผลักดันให้น้องๆมียอดปังนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ